สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่ 1 เรื่องคอมพิวเตอร์และสารสนเทศกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายและประเภทของคอมพิวเตอร์กันก่อนครับ ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราแปลตามตัวอักษรก็จะแปลว่าผู้มีความสามารถในการนับ หรือเป็นนักคำนวณนั่นเองครับ สำหรับพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตสถานนะครับ ได้ให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ว่า คือเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เหมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งที่ง่ายและซับซ้อน โดยวิธีทางคณิตศาสตร์ ฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับ มาดูต่อครับ สำหรับพจนานุกรมศัพท์คอมพิวเตอร์นะครับ ได้บัญญัติคำว่าคอมพิวเตอร์ว่า คือเครื่องจักรที่สามารถรับข้อมูลเข้ามาประมวลผล และให้ผลลัพธ์ออกมาได้ ตามขั้นตอนหรือโปรแกรมที่กำหนดไว้ โดยทั่วไปจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมครับ ว่าคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นเครื่องจักรนะครับ ที่สามารถรับข้อมูลเข้ามาได้ แล้วก็ประมวลผล แล้วก็ส่งผลลัพธ์ออกมาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าการทำงานนั้นก็จะทำตามขั้นตอนหรือโปรแกรมที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ และโดยทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับ อาจจะกล่าวได้ว่าคอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องมือหรือเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถนำข้อมูลเข้ามาประมวลผล เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว และเป็นอัตโนมัตินะครับ โดยทำงานตามขั้นตอนของโปรแกรมสั่งงานที่กำหนดไว้นะครับ เน้นนะครับว่าสามารถทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ แต่ว่ามันก็ต้องทำงานตามขั้นตอนของโปรแกรมนะครับ ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูจุดเด่นของคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ ว่าทำไมคนถึงนำคอมพิวเตอร์มาใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ จุดเด่นประการแรกของคอมพิวเตอร์ก็คือมันสามารถเก็บข้อมูลได้จำนวนมากนะครับ เช่นเราเก็บข้อมูล แทนที่จะเก็บข้อมูลเป็นเอกสารใส่ตู้ขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับจำนวนมากๆนี้ไว้ในฮาร์ดดิสก์ตัวเล็กนิดเดียวนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับมันสามารถรับข้อมูลนะครับโดยวิธีการที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พิมพ์ข้อมูลลงไปโดยใช้แป้นคีย์บอร์ดนะครับ หรืออาจจะใช้สแกนเนอร์นะครับ สแกนรูปภาพต่างๆ เก็บเอาไว้ หรืออาจจะเป็นเครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับ ก็ยิงรหัส ข้อมูลเข้ามาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับมันยังสามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็วนะครับนะฮะก็คือเร็วกว่าที่จะให้ มนุษย์ทำนะครับนะฮะ สามารถส่งผลลัพธ์ออกมาได้นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำงานซ้ำโดยที่ไม่ผิดพลาดอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับมันยังสามารถตัดสินใจและทำงานได้เองโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีการควบคุมนะครับเพียงแต่ว่าเราเขียนโปรแกรมสั่งงานให้มันทำมันก็จะทำตามโปรแกรมที่กำหนดเอาไว้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการทำงานก็สามารถเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนโปรแกรมสั่งงานโดยไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ทางด้านฮาร์ดแวร์ใดๆนะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถ ให้คอมพิวเตอร์นะครับแสดงผลลัพธ์ออกมาได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารบนจอภาพนะครับหรือพิมพ์ออกกระดาษ โดยใช้ปรินเตอร์นะครับหรืออาจจะออกมาเป็นเสียงทางลำโพงก็ได้นะครับ